สบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยอ่ะก่อนอื่นหมดก่อนจะเข้าไปหาคลิปบ่าวพิมพ์ก็ต้องขอทาบทามข่าวข่าวอยู่ที่เมืองไทยกันก่อนเพราะว่าบ่าวพิมพ์ก็ได้เห็นข่าวว่าตอนนี้มีพายุเข้าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะทุกคนอ่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ว่า อ่าเป็นพายุค่อนข้างที่จะแห้งเลยแหละมีต้นไม้ใหญ่ล้มอ่าอยู่ที่แคมทะเลของภูเก็ตนะจะมีประชาชนประชาชนอยู่แถวนั้นแล้วก็นักท่องเที่ยวนะพากันวิ่งหนีกันเพื่อจะเอาชีวิตรอดกันเลยทุกคนโอ้โหเห็นภาพแล้วก็แห้งไล่มื้อนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าจะมาฮอดบ้านของบ่าวพิมพ์หรือบ่แต่ว่ายังบ่มานะทุกคนอ่ะอยู่ที่จังหวัดใดของเมืองไทยก็มีพายุเข้าฮอดแล้วทุกคนอย่าลืมแจ้งบ่าวพิมพ์ด้วยแล้วก็ฮักให้ระมัดระวังกันแด่นะมื้อนี้ทุกคนบ่าวพิมพ์ก็ได้ฮู้ความจริงแล้วว่า สาเหตุเป็นเพราะอะไรถนนของประเทศไทยถึงใช้ ระยะเวลาในการก่อสร้างนี้ แบบมันยาวนานและก็ได้มาตรฐานนะทุกคนเพราะว่า ได้ไปเห็นเบื้องหลัง การทำงานของนักวิชาการ โยธาของเมืองไทยแล้วบอกเลยว่าโอ้โหเข้าละเอียดจริงๆทุกขั้นทุกตอนในการสร้างถนนก่อนจะได้นะทุกคนแล้วเป็นถนนที่ว่าใช้อายุยาวนานซะเหลือเกินมาไปเบิ่งคลิปกันทุกคน คลิปทำอิฐทุกคนว่าพิมพ์ข้อนำเสนอคลิปของการทำถนนอ่าคอนกรีตกันก่อนเพราะว่ามื้อนี้มีคอนกรีตกับยางมะตอยนะทุกคน นี่เขาจะมีการวัดแทกระดับของความสูงความหนาของถนนก่อนนะทุกคนคือนักวิชาการเขาจะมาตรวจทุกอ่าอย่างกันเลยทุกขั้นตอนกันเลย โอ้โหอันนี้คือแบบละเอียดแห่งนะทุกคนละเอียดแห่ง เป็นยังบ่พิมพ์จึงว่าเป็นวันนี้เพราะว่าคือที่บ่พิมพ์เคยเห็นอยู่บ้านของบ่พิมพ์ก็บางบอนก็บ่เห็นเฮ็ดขนาดนี้นะทุกคน อันนี้คือแบบมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการเข้ามาแทกเลยทั้งลวงหน้าความหน้าของพื้นถนนแล้วก็ความกว้างนะต้องเป๊ะเป๊ะทุกตารางทุกทุกมิล นี่เขาจะแทกให้เบิ่งเลยทุกคน ถ้าว่าบ่ได้ก็ต้องได้แก้ไขปรับปรุงไปนะ อ่าแล้วนอกจากนั้น เหล็กทุกคนเหล็กเส้น ที่มีการสร้างมาแล้วนะเข้ามาใส่นี่แบบโคตรไล่แล้วก็เป็นเหล็กขนาดใหญ่เลยเห็นบ่ เหล็กแบบใส่แบบอ่าที่ที่ติดๆกันนะทุกคนอ่า ถือว่านี่ก็เป็นความอ่าเป็นการทำถนนของเมืองไทยที่ว่ามีความหนาแน่นนะที่พอพิมพ์ได้เห็นแล้วก็โอ้โห ก็คิดอยู่ว่า ถนนของประเทศไทยเป็นอย่างแบบมันบ่พังแล้วเขาจึงรีบเจาะขุดทิ่มอ่าฟีบสร้างใหม่นี่แหละก็คือแบบก็ทำแบบมันดีแห้งนะ อ่าทุกขั้นทุกตอนก็ มีผู้เชี่ยวชาญมากวดมาตรวจตลอดนะทุกคน บ่ว่าจะเป็นความหนาแล้วก็มาตรฐานเส้นทุกเส้นกันเลยแหละอ่าหลังจากที่วางเหล็กแล้วเหล็กแล้วก็มีการอ่าซีด คอนกรีตลงไปนะทุกคน เอาคอนกรีตลงมาถมปูพื้นไปเลย โอ้โหความหนาก็เป็นตามระดับของอ่าโครงโครงโครงเหล็กที่ว่าเข้าตีข้อไปหั่นนะทุกคน โอ้โหหน้าสุดๆเลย <laughs> ได้เห็นเบื้องหลังแล้วก็อึ้งนะทุกคน เพราะว่าบ่าวพิมก็เคยเฮ็ดคลิปอันที่ถนนที่ว่าสร้างเสร็จใหม่ๆงามๆมาให้เบื้องหลังแล้วแต่ว่าพอได้มาฮู้ความลับ เบื้องหลังในการทำแต่ละอย่างเดียวก็จะได้เห็นการขุดเจาะ ตรวจสอบนะคน เข้ามาตรวจสอบโดยอุปกรณ์เจาะ คอนกรีตโดยเฉพาะเพื่อจะ ตรวจดูว่าพื้นพื้นของถนนเนี่ยมีความลึกตามมาตรฐานที่วางไว้หรือบ่โอ้โห เขาใส่ใจจริงๆทุกคนนี่ หลังจากที่ว่าปูเสร็จแล้วก็จะมีหอยจุดได้ที่ว่ามีการทรุดโทรมหรือว่าแตกนะทุกคนมีพื้นแตกก็กระซีดน้ำยาอะไรสักอย่างอะไรเข้าไปว่าพิมพ์กับโบโหนะ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษทุกคน มา ผ่านไปแล้ว จุดได้ที่ว่าสร้างเสร็จก็จะมีการใส่เครื่องจักร ที่ทันสมัยเจาะเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาว่ามันได้ความหนาตามมาตรฐานหรือบ่บ่พิมพ์กับบ่ฮู้ว่ามาตรฐานเท่าไหร่นะคุณน่าจะเป็นสิบห้าเซน สิบห้าเซนติเมตร นี่ เครื่องเจาะนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะดึงออกมาตรวจสอบว่าจะได้หรือบ่อ่ะออกมาแล้วทุกคน เขียมเบิ้งหน้าสุดๆพูนประมาณสิบห้าเซนนะทุกคนตามที่เบิ้ง โอ้โห ละเอียดสุดๆนะละเอียดไล่กับถนนของประเทศไทยกับการวางแผนก่อสร้างนี่มาเบิ่งอีกจุดนี้ทุกคนเจาะออกมาแล้ว ความหน้าได้เท่ากันหมด อันนี้คือถนนคอนกรีตนะทุกคนละเอียดมาก อ่าก่อนจะสร้างเสร็จเส้นเส้นหนึ่งไส้หนึ่ง นี่แล้วก็เอาตลับเมตรมาวัด มาแทกดูทุกคนวัดดูว่าจะได้ตามมาตรฐานหรือบ่เรียบร้อยนะ ใช่ไหมประมาณสิบห้าเซนติเมตรใช่เลยทุกคนเป๊ะ <laughs> Amazing อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนั่นถนนยางมะตอยทุกคนในหลังจากที่ว่าสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะความงามของถนน อ่าคอนกรีตนี่สวยมากทุกคน โอ้โห ความตั้งใจ ความเป็นมืออาชีพนะของนักวิชาการโยธาของเมืองไทยสร้างถนนแต่ละเส้นทุกคน สร้างเสร็จก็สมควรแล้วที่ว่าจะเป็นจะได้ถนนสวยๆแบบนี้ให้พี่น้องชาวไทยได้ใช้ มาต่อกันทุกคนนี่ยางมะตอยไปนี่ มาเบิ่งว่าขั้นตอนการสร้างถนนยางมะตอยนี้เข้าทำแบบไหนกันเด้ อ่าได้ฮู้ไปพร้อมกับบ่าวพิมพ์ได้ทุกคนถ้าว่าผู้ใดบ่ทันฮู้มา เริ่มลาดยางแล้วก็เฮามาเบิ่งว่ามันเรียบขนาดไหนทุกคน อันนี้ยังบ่ทันได้ได้ปรับหน้าทางเด้อนะทุกคน นี่ ยางมะตอยที่ว่าผสมแล้วแล้วก็จะมีอุณหภูมิที่แบบต้องได้วัดทุกคนอุ้ยอันนี้คือแบบเกิดมาห้าฮูนะทุกคนว่าถนน ที่เขาสร้างในเมืองไทยต้องได้วัดอุณหภูมิความร้อนอุณหภูมิของยางมะตอยนะว่าได้ความร้อนอุณหภูมินี่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้หรือบ่ ไม่ก็ทุกคน มันเป็นอย่างที่ว่าเขาใส่ใจหลายนะ คนไทยสร้าง เอ่อ นักวิชาการไทยสร้างถนน ก็คือผู้เชี่ยวชาญเขาจะมากวดแบบนี้เลย ลงพื้นที่ นี่ เอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาเลยทุกคน ว่าอุณหภูมิที่ใส่ เอ่อ ที่ลาดใหม่ๆนี่มันได้มาตรฐานหรือบ่ โอ้โห นี่ความเรียบเนียนทุกคน หลังจากที่ว่าลาดหน้าทางแล้วนะ อันนี้เป็นยางมะตอยทุกคน นอกจากนั้นก็ยังมีแบบอุปกรณ์อีกเต็มแบบหนึ่งทุกคน อ่า เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นพร้อมมาพิมพ์นะว่าเข้า เข้าวัดความลึกของ อ่า ถนนยางมะตอย เขาใส่อุปกรณ์แบบไหนมันจะคือกับอันนั้นหรือบ่นี่ทุกคน นี่เลยก็คือใส่เหล็กที่ว่าเป็นแหลมๆนะทุกคน แล้วก็มี อ่า ที่กะที่เป็นขอบ น่าจะเป็นความลึก อ่า ที่ว่าเป็น เป็น สิบห้า เซนอย่างประมาณนี้แหละ เขาจะแทงแทงเจาะเจาะเข้าไปในยางมะตอยเลยทุกคน แล้วก็มาดูว่าเป็นรอยอยู่จุดไหนบ้าง ความลึกจะได้มาตรฐานนี้ทุกคน จะมาแทกดูว่านี่ ประมาณ สิบห้า นะทุกคน สิบสาม สิบห้า เซน โอ้ย นี่คือความละเอียด ความใส่ใจในการก่อสร้างเส้นทางของเมืองไทย โอ้ my god นะ หลังจากที่สร้างเสร็จทุกคน รีดยางเสร็จ แล้วขั้นตอนต่อไปก็มีอีกตึมหน่วยงานหนึ่งมาตรวจสอบโดยการวัดทุกอย่าง ว่าจะเป็นขอบถนนเบื้องซ้ายเบื้องขวา แล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไร ขีดสีขาวเนี่ยทุกคน จุดที่มีการขีดพื้นถนนเนี่ย จะวัดทุกอย่างกันเลยนี่ ว่าความกว้างความยาว แบบว่าเขาจะเก็บทุกอย่างจริงๆนะ ในข้อมูลนะ เพื่อจะ อ่า ทำให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่ แทกจากส้นของขอบเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาทุกคน ว่าได้เท่าไหร่ โอ้โห ความกว้างทุกคนประมาณสาม สามสิบเมตรบ่ นี่ หลังจากสร้างเสร็จทุกคนยางมะตอยกระส้มแล้วที่ว่าได้ถนนงามๆ สวยๆแบบนี้นะกับการก่อสร้างแต่ละสถานที่ตามประเทศไทยนะ บ่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ถนนยางมะตอย ของโยธาไทย วิศวกรไทย นักออกแบบเส้นทางทุกอย่าง นี่ สวยมากทุกคน ขนาดว่าถนนผ่านภูเขาสูงๆ ที่ว่าเต็มไปโดยป่าไม้นะ สีเขียว แต่ว่าตัดโดยถนนที่ว่าสร้างโดย คนไทย แล้วก็ออกมาแบบนี้เลย สวยมาก ว่าพิมพ์ได้โฮทุกอย่างจริงๆทุกคน ถ้าว่าบ่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยก็บ่ฮู้นะว่าเป็นอย่างถนนประเทศไทยจึงมีอายุการใช้งานที่แบบสูง และก็หลายปีขนาดนี้ จนครบกำหนดในการก่อสร้างใหม่ ถนนก็ยังบ่พัง แต่ว่าเขาพัง เข้าไปขุดให้มันพังเอง แล้วก็สร้างใหม่ เพราะว่ามันครบกำหนดแล้ว โอ้โห ถ้าว่าเอากันถ้าว่าอยู่บ้านของว่าพิมพ์ก็คงจะแบบ อืม ใส่จนเละนะทุกคน อ่ะ เป็นได้ทุกคน ผู้ใดได้เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกได้แด่ภูมิใจบ่ที่ว่าคนไทยเมืองไทยเขาทำ อ่า ถนนแต่ละเส้นนี่เขาละเอียด แล้วก็ขั้นตอนทุกอย่างนี่ต้องได้ตรวจสอบทั้งหมดนะ ตามที่ว่าพิมพ์ได้บอกอยู่ในคลิปนั่นแหละ แล้วก็เอาคลิปมาให้ทุกคนเบิ่ง อ่า อย่าลืมถ้าว่ามาคลิปของคุณพิมพ์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกคน อ่า ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคน อ่า รักษาสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของพายุด้วยทุกคน เพราะพายุ ซึ่งว่าพายุก็เป็นพายุที่ว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะทุกคน ให้ระมัดระวังกัน ขอบคุณหลายๆทุกคน มื้อนี้ขอบคุณเด้อ